สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thanawadee289Tarot นะคะ สวัสดีชาวธาตุลมคนโสดนะคะ เรามาดูดวงความรักกันหน่อยเนาะ10 กว่าวันนี้นะคะ ตั้งแต่ 21 ถึง 31 พฤษภาคม คุณคนโสดความรักคุณจะเป็นอย่างไรนะ ขอดูคุณหน่อย คุณคนโสดที่ผ่านมาหลายๆท่านมีแนวโน้มที่เลิกลาหย่าร้าง แม้กระทั่งว่าเซ็นทะเบียนหย่าหรืออะไรอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าความรักของคุณอ่ะ มันยากมันเจ็บ แล้วมันก็จบไปแล้วด้วย คุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอแต่ความรักที่มันไม่สมหวัง หรือถ้าสมมติเลิกลาหย่าร้างมาคนที่เข้ามานะ ก็มาประเภทแบบ มาดีลงานอะมาคุยแล้วก็ไปมา on on off off มามาหายหายคุณจึงมีความรู้สึกว่าสำหรับคุณอะความรักคืออุปสรรค ขอทำงานดีกว่า ขอสร้างอนาคตดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ ตัวคุณเองปิดกั้นตัวคุณเองบล็อกนะ เอาจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนที่คุณ กำลังประสบพบเจอที่ยังไม่เป็นแฟนกัน คุณอยากจะปิดกั้น คุณอยากจะยุติแล้ว บางทีนะ บางคนบางท่านน่ะ เหมือนได้คุยคุยได้แป๊บเดียวแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่เอาดีกว่า บางคนบางท่านก็ขี้เกียจคุยไม่อยากคุยแล้วนะคะ รู้สึกว่ายากต้องบอกเลยว่าณเวลานี้ชั่วโมงนี้จิตใจของคุณไม่ได้ดึงดูดใครเข้ามา คุณต้องการงานและเงิน หรือบางคนบางท่านเป็น single mom single dad เนาะอาจารย์ดูทุกเพศนะแถมเพศเอาเอง คุณมีความรู้สึกว่าคุณรักลูกถ้ามีน้องหมาน้องแมวก็รักน้องหมาน้องแมวเป็นความสุขของคุณ คุณจะไม่ค่อยรู้สึกแบบว่า อยากจะแบ่งปันความรักให้กับคนเหล่านั้นเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยในเมื่อใจคุณไม่เปิด มันไม่ใช่แค่บล็อกโซเชียลนะ คุณบล็อกจิตใจ คุณมีกำแพงแล้วคุณไม่เปิดรับอยู่แล้ว ทีนี้พอไม่เปิดรับเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเนาะในแนวโน้มใน10กว่าวันนี้จะมีใครแสดงตัว มีใครเข้ามาผูกสัมพันธ์เนาะว่าชอบคุณหรือเข้ามาในชีวิตคุณไหมโอเคแหละคุณไม่รับ ทีนี้ดูซิมันจะมีใครพยายามแทรกเข้ามาไหม มีคนทางไกลนะคะ มีคนทางไกล มีคนเป็นแนวโน้ม ราศีหรือลัคนาราศีพฤษภ ที่เป็นธาตุดินน่ะ นะคะ แล้วก็เป็นคนทางไกลพยายามที่จะติดต่อสืบส่องคุณในสื่อโซเชียล พยายามจะกลับเข้ามา พยายามที่จะมาเริ่มต้นคุยกับคุณ ถ้าถามว่าเป็นคนเก่าๆไหมอาจจะเป็นคนที่รู้จักหรือแม้กระทั่งคนใหม่ๆ ตัวคุณเองต่อให้คุณไม่สนใจใคร แต่มีคนสนใจคุณ สนใจแต่ถามว่าดูซิคนคนนี้ตัดสินใจที่จะจริงจังจริงใจกับคุณไหมในการที่เข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณจะเปิดรับหรือไม่รับก็ตาม มาจีบค่ะ มาหวังเป็นแฟน มาเพื่อเป็นเนื้อคู่ มาจริงค่ะ มาเป็นเดอะซันด้วย นั่นหมายความว่ามาสร้างอนาคตสร้างชีวิตมาเกื้อหนุนเกื้อกูลคุณ คุณลองสังเกตดูนะในอดีตที่ผ่านมาเวลาคุณทุ่มเทความรักให้กับใครอ่ะ เขามักไม่เห็นคุณค่า ต่อให้คุณเป็นคนดีคนเก่งคนหล่อคนสวยหรือเป็นสายเปย์หรือทำทุกอย่างเอาใจหรือดูแลคนคนนั้นอย่างดีที่สุด แต่สุดท้ายอ่ะมันเหมือนคุณเองอ่ะทุ่มเทอยู่คนเดียวนึกออกไหมทีเนี้ยพอมาเป็นในช่วงเนี้ย พอคุณปล่อยวางความรักโอเคคุณอาจจะมีบ้างอยากมีนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้หวังเหมือนแต่ก่อนแล้วปรากฏว่าคนที่หวังจะอยากแต่งงานอยากเป็นคู่อยากเป็นเนื้อคู่อยากมาจีบอยากเคียงข้างคุณอยากส่งเสริมคุณ มามีแนวโน้มได้แฟนรักต่างวัย อาจจะเด็กอาจจะหน้าเด็กอาจจะเป็นลูกครึ่งชาวต่างชาตินักเรียนนอกโปรไฟล์ดีอินเตอร์หรือแม้กระทั่งว่าเป็นคนสมัยใหม่หัวสร้างสรรค์เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราดูหน่อยซิว่าคุณควรทำยังไงกับคนคนนี้ดีกว่าเบื้องต้นไม่เปิดรับนะ คุณยังเหนื่อยอยู่เลยอะ แน่ ใครบางคนคิดถึงแฟนเก่าใครบางคนยังอยากให้แฟนเก่ากลับมาง้อถึงแม้ว่าบอกว่าไม่เอาปากบอกว่าไม่เอาแต่พอเหมือนเขาจะเข้ามาคุณก็เหมือนจะใจอ่อนนะ เนี่ย ตัวคุณเองอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคนเก่ากลับมาบางทีบางคนบางท่านอาจจะให้โอกาส ถ้าเขามาแล้วเขาดีกว่าเดิมถ้าเขามาแล้วให้คุณค่ากับคุณ มากกว่าที่เคยเป็นคุณยังคิดถึงคนเก่าแต่ถ้าสมมติว่าในกรณีคนใหม่ไม่อยากให้คุณท้องไม่อยากให้คุณคิดในด้านลบถ้าเป็นรักต่างวัยคนบางคนอาจจะมี mindset ว่าฉันไม่ชอบเด็กฉันไม่ชอบแก่กว่าฉันไม่ชอบเด็กกว่าฉันไม่ชอบ อายุห่างกันเยอะๆ คุณลองวางตรงนั้นลงก่อน ให้คุณคิดแบบนี้ใครก็ตามที่เห็นคุณค่าในตัวคุณใครก็ตามที่ยกย่องคุณใครก็ตามให้คุณเป็นหนึ่งเดียวมันไม่ได้สำคัญว่าเขาอายุเท่าไหร่มันสำคัญว่าเขารักคุณจริงไหม ลองมองตรงนั้นดูนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้อาจารย์มองดูว่า มันไม่ได้แย่มากอะเนาะมันไม่ได้แย่จนเกินไปทีนี้เนี่ยขอดูว่าการได้เจอกับคนคนนี้เนาะที่เขาชอบคุณเนี่ยไอ้ทางไกลหรือทางสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะ เขาตัดสินใจจะมาจีบคุณแล้วมาขอเป็นแฟนหรือมาขอมีอนาคตมั่นหมายแต่งงานในภายภาคหน้านะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่คุณสองคนถูกต้องไหมถ้าเขาตบมืออยู่ข้างเดียวแล้วคุณก็ไม่หือไม่อือมัน ก็ยากอยู่ทีเนี้ยไอ้ความยากหรือความเป็นไปได้เนี่ย มันไม่ได้ยากฝั่งโน้นอาจจะมีระยะทางอาจจะมีเรื่องภารกิจการงานแต่สิ่งหนึ่งที่ถ้าใจคุณไม่เปิดเนี่ยมันคุณไม่เปิดประตูหัวใจไม่เปิดประตูบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะล่าช้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบังคับกันเนาะมันเป็นสิทธิ์ของคุณคุณพร้อมเมื่อไหร่คุณค่อยเปิดใจเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าคนคนนี้ นะคะเขามีอะไรหรือแนวโน้มในการเจอกันทางไหน เขาส่องดูคุณน่าดูเลยอะ คือคนคนนี้ถ้าอยู่ทางไกลนะถ้าคุณเปิดใจอย่างเช่นเขาขอนัดเจอ ขอนัดทานข้าวนัดเดทเขาพร้อมจะมาทันทีทันใดเคลียร์ทุกอย่างเพื่อมาเจอคุณ เขาพร้อมจะเดินทางมาหาคุณแต่เบื้องต้นถ้าอยู่กันคนละที่การติดต่อสื่อสารการเดินทาง มาหาเป็นลำดับถัดมาแต่อยากจะทักอยากจะคุยก่อนคนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคู่เขาในอดีตชาติเขารู้สึกคุ้นเคยกับคุณบางทีอาจจะเห็นแค่รูปโปรไฟล์อาจจะหรือบางทีอาจจะเห็นคุณตัวเป็นๆในงานใดงานหนึ่งหรือการเดินทางหรือการท่องเที่ยวหรือการไปประชุมตกลงที่ไหนก็ตามแต่เขามีความรู้สึกคุณหน้าเหมือนใครบางคนคือต้องบอกกันว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าคุณรู้สึกกับเขานะคะเดี๋ยวขอดูซิว่าคนคนนี้ บทสรุปเนาะเขาอยากจะบอกอะไรคุณหรือมีอะไรที่คุณทำแล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณ มันมีใครบางคนอธิษฐานเพื่อได้มีคู่แท้เพื่อได้เจอคู่แท้เพื่อได้เจอรักแท้อาจจะเป็นคุณก็ได้ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นสายมูในสมัยก่อนทำบุญทำกุศลตอนนี้คุณก็อาจจะยังทำบุญอยู่แต่คุณทำบุญเพียงเพราะตอนนี้คุณอยากให้การงานการเงินครอบครัวลูกน้องหมาน้องแมวหรือความเป็นอยู่ของคุณมันอิ่มเอมมันเติมเต็มคุณอาจจะไม่ได้เฟดแบบจริงจังว่าแบบฉันจะต้องได้คู่เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้แต่เชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะไม่ได้เฟดเหมือนกันนะคะ อยากให้คุณนะ ใช้ในเรื่องของ จิตวิญญาณนะคะแล้วก็การเคารพตัวเองแล้วก็ความเป็นเสน่ห์ในเพศนั้นๆของคุณอย่างที่อาจารย์บอกอาจารย์ดูทุกเพศให้แทนเพศเอาเองนั่นหมายความว่าใครเป็นเพศไหนดึงเสน่ห์ถ้าคุณเป็นคิดว่าตัวเองเป็นผู้ชายจงใช้ความเป็นผู้นำความกล้าหาญ บางอย่างเรากล้าแต่บางอย่างทำไมเรากลัวหรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงคุณจงใช้ความ มีเสน่ห์ความอ่อนโยนความเย้ายวนของคุณ หรือความละเมียดละไมของคุณให้เกิดประโยชน์หรือท่านใดนะคะเป็นช่วงที่มูอยู่แล้วอ่ะคุณมูเขามูต่างคนต่างตั้งจิตอธิษฐานใดๆก็ตาม คือต้องบอกว่าคุณทั้งคู่เจอกันด้วยจิตวิญญาณด้วยบุญกุศลเก่า ถ้าณเวลานี้ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณเคารพตัวเองให้เกียรติตัวเองมากๆคุณเป็นแบบไหนคนที่เข้ามาหาคุณเป็นแบบนั้นเขาจะเคารพคุณให้เกียรติคุณเขาจะไม่ทำร้ายจิตใจคุณเหมือนคนในอดีตที่ผ่านมาคนในอดีตต้องบอกเลยว่าคุณน่ะเหมือนมอบหัวใจให้เขามอบจิตวิญญาณให้กับเขาแต่คนเหล่านั้นกลับมีความรู้สึกว่าเอาเปรียบคุณแต่คนคนนี้ไม่ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมีโอกาสได้คุยได้เจอต้องบอกว่าดวงไม่ใช่ความงมงายการดูดวงคือไกด์ไลน์คือแนวโน้มชีวิตคือโอกาส ถ้าดวงดีก็แปลว่าโอกาสดี ถ้าเราลงมือทำอะไรหรือเปิดใจทำอะไรมันก็มีโอกาสสำเร็จแต่ถ้าเราไม่ทำได้ไหมได้ไม่มีปัญหาแต่อยู่ที่ว่าอย่าเสียดายทีหลังนะเพราะฉะนั้นอาจารย์เป็นกำลังใจให้หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง มาคอมเมนต์มาเมาส์มาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าได้คุยได้เจอหรือยังแล้วก็ ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็ Super Thanks ข้างล่างเนาะเป็นกำลังใจให้แก่กันเดี๋ยวเราต้องไปดูกันคลิปหน้าเพราะอันนี้แค่10กว่าวันเป็นแนวโน้มที่มีโอกาสสังเกตตัวเองให้ดีนะว่าตัวเองอะไปเสี่ยงเซยมซีมาไปทำนายดวงไปดูดวงมามันมีเรื่องราวดีๆแนวโน้มดีๆเข้ามา ลองเปิดรับดูนะอาจารย์เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ